สวัสดีค่ะทุกคน ป้าสรพาชิวพาชิมวันนี้จะพาทุกคนนะคะ มาเชื่อมสตรอเบอรี่สไตล์ป้าสรค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ได้สตรอเบอรี่มาป้าสรก็นำมาล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ ทุกคน แล้วก็มีการแช่น้ำเกลือนิดหน่อยค่ะ เพื่อเป็นการล้างชำระล้างสิ่งสกปรกและแมลงที่อาจจะเกาะติดกันก่อนเนาะทุกคน ล้างให้สะอาดแล้วก็ทำความสะอาดนะคะ ตัดขั้วสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ดูความสะอาดตัวอื่นด้วยนะคะ อาจจะมีตัวเน่าเสียด้วยนะคะ ทุกคน ผ่าสตรอเบอรี่นะคะ แบ่งครึ่งค่ะ แล้วก็ระหว่างที่เตรียมสตรอเบอรี่นะคะ ป้าสอนก็ตั้งไฟนะคะ แล้วก็เดินไปเก็บในส่วนของตัวใบเตยนะคะ ทุกคน วันนี้เราจะเชื่อมสตรอเบอรี่ในใบเตยในน้ำตาลสดนะคะ เป็นน้ำตาลที่ได้มาจากธรรมชาติจากต้นตาลนะคะ ทุกคน ป้าสอนก็ตั้งไฟและใส่ใบเตยได้สตรอเบอรี่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาใส่ในส่วนของหม้อที่เตรียมไว้เรียบร้อยค่ะ กำลังเดือด แล้วก็มีการใส่เกลือไปแล้วหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ใส่สตรอเบอรี่ลงไปค่ะ ป้าสอนจะเชื่อมสตรอเบอรี่นะคะ ในน้ำตาลสดกับใบเตยนะคะ ประมาณเคี่ยวไปไว้ประมาณ สี่สิบ นาทีถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อให้สตรอเบอรี่อิ่มตัวนะคะ กับน้ำเชื่อมของป้าสอนนะ น้ำเกลือนะคะ ทุกคน แล้วก็อาจจะมีการปรุงรสและตามชอบของทุกคนนะคะ อันนี้เราไม่ว่ากันนะคะ ชอบเค็มชอบหวานก็ใส่ตามกันไปเลยค่ะ เมื่อสตรอเบอรี่เดือดแล้วนะคะทุกคน เราก็จะต้องมาปรับแต่งน้ำสตรอเบอรี่กันหน่อยค่ะ จะมีฟองนะคะ ผุดขึ้นมาแล้วก็ต้องตักฟองทิ้งก่อนนะคะทุกคน แล้วก็ปล่อยสตรอเบอรี่เขาเคี่ยวนะคะ เพื่ออิ่มตัวไปกับน้ำตาลกับการเชื่อมนะคะทุกคน เมื่อป้าสอนได้เรียบร้อยแล้วป้าสอนก็จะนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ ใส่โถแช่ตู้เย็นนะคะ เพิ่มความแซ่บของสตรอเบอรี่ไปอีกนะคะ แล้วก็ได้เวลาตักทานแล้วค่ะทุกคน สตรอเบอรี่สีสวยแล้วก็ฉ่ำหวานน่าทานมากๆเลยค่ะ อันนี้เราจะไม่หวานมากนะคะทุกคน แล้วก็จะดูแลสุขภาพด้วยเนาะ เผื่อเบาหวานอะไรก็จะขึ้นเราอีกไปอีกเนาะ เออ ก็เชื่อมพอประมาณนะคะ ตอนนี้ก็น่าทานมากๆค่ะ พูดไปก็น้ำลายสอไปค่ะทุกคน ได้เวลาทานสตรอเบอรี่เชื่อมของกับป้าสอนกันแล้วค่ะ สตรอเบอรี่ในน้ำเชื่อมใบเตยนะคะ แล้วก็น้ำตาลสดนะคะ ทานสดชื่นหน้าร้อนๆนี้ก็คือต้องได้เมนูนี้เลยค่ะ ช่วยให้เรา ดับกระหายนะคะ คลายร้อนแล้วก็หวานชุ่มฉ่ำไปเลยค่ะ ทานกับไอศครีมก็แซ่บไปอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคน หวานชื่นใจค่ะ กับกับรสหวานๆกับไอศครีมราดด้วยน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่และเนื้อสตรอเบอรี่ฉ่ำๆแน่นๆแบบนี้ค่ะ อย่าลืมไปทำทานกันนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวป้าสอนขอชิมก่อนค่ะ บ่ไหวแล้ว แซ่บๆค่ะ ว้าว น่าทานมากๆ ขอบคุณทุกคนที่แวะมาชมเป็นกำลังใจให้ป้าสอนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวเป็นเมนูอะไรเดี๋ยวคอยติดตามนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ